สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ก็ มีลูกค้านะครับจากอำเภอ สบปราบนะครับสบปราบสบปราบจังหวัดลำปางนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อนะครับเอ่อเครื่องหยอดข้าวนะครับนี่ด้านหลังนะครับเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่แบบบูธนะครับนั่งขับนะเดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับผม อ่านี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เอ่อ สิบนะครับสิบพฤษภาหกแปดนะครับนี่ครับ ลูกค้าก็โทรมาสั่งนะครับ หกแถวนะครับ จานคู่แบบบูธนั่งขับนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งเมตรสามสิบนะครับตัวนี้หนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ระหว่างห่างของขาก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ นี่ครับยี่สิบห้าเซนนะครับไล่กันไปนะครับ จานแบบบูธนี้ก็ขนาดสิบ อ่า สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้สิบสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วห่างยี่สิบห้าเซนนะครับ ข้าวนี้ลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับจานที่แถมเอ้ยจานที่ติดมากับตัวเครื่องลงเป็นหลุมเป็นกอห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน จานที่แถมให้จะลงแบบถี่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ตัวนี้ก็มีสลักแถมให้สามตัวนะครับสลัก มีสลักแถมสามตัว เจาะรูมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ สองรูนะครับ อ่านี่นะครับ จานที่ ติดกับตัวเครื่องนะครับตัวนี้ ลงแบบเป็นหลุมเป็นกอนะครับ เจาะมาประมาณแปดรูนะครับหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าแปดรูนะครับตัวนี้สี่หุ่นนะครับข้าวลงประมาณ สี่ถึงแปด เมตรนะครับตัวนี้ นะครับห่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ ส่วนจานที่แถมให้จะถี่กว่าเดิมนะครับตัวนี้จะเจาะมาสิบรูนะครับ สิบรูนะครับตัวนี้นะครับจะถี่กว่าเดิมนะครับตัวนี้ นะครับข้าวลงเท่ากันนะครับ นี่นะครับแถมให้หนึ่งคู่นะครับ นะครับ หนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะระบีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็มีที่ปล่อยข้าวเหมือนกันนะครับตัวนี้ ราคาก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าว รถไถนาเดินตาม หรือว่ารถไถนั่งขับนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เครื่องนี้ส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับอำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางนะครับ ผมนี่ลำปางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ยังไม่รวมส่งนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ